ผมยุทธนานะครับก็ในนามของประชาชนนะครับประชาชนจริงๆเลยนะครับก็วันนี้จะมายื่นหนังสือนะครับเพื่อขอเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับอยู่เรื่องเดียวเลยครับก็คือขอให้ ทวงอำนาจประชาชนครับในการเข้าชื่อถอดถอนองค์กรอิสระได้นะครับซึ่งมันเคยมีหลักการเนี้ยในรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ แล้วก็ฉบับปี ห้าสิบ แต่ว่าพอฉบับ หกสิบ เนี่ยกลไกนี้มันหายไปเราเลยรู้สึกว่าเพื่อให้มันเป็นความเป็นประชาธิปไตยครับที่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการตรวจสอบได้นะครับก็เลยมาเสนอในส่วนนี้นะครับก็มาพร้อมกับรายชื่อนะครับก็น่าจะครบตามที่กฎหมายกำหนดก็หวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยแล้วก็ได้รับการอนุมัติจากทางสภาครับ ครับ ชื่ออะไรอายุ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ได้รับเรื่องร้องเรียนโดยผ่านท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็มอบหมายให้ผมกับกิจสากรนะครับ เป็นผู้ที่รับมอบโดยเฉพาะเนื้อหาที่คุณ ยุทธนานะครับ พูดถึงว่า อยากจะเพิ่มเติมแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ จากมาในรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ห้าสิบ แต่ หกสิบ ไม่ได้กำหนดในเรื่องของประชาชนสามารถถอดถอนองค์กรอิสระได้ ก็คงจะเป็นประเด็นที่จะนำเสนอท่านประธาน แล้วก็นำไปสู่การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ